พระอาจารย์ครับ อยากฝึกเป็นหมอดู ผิดไหมครับ
ถ้าเกิดว่าดูหมอแบบในแง่ลักษณะว่าเหมือนกับเป็นวิชาสถิติเอาสนุกสนุกตำราก็ว่าอย่างนั้นเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสฤกษ์ไหนดาวไหนบวกลบคูณหารลัคนาอะไรต่างๆนานาถ้าอย่างนั้นก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่ไปยุ่งได้เลยจะดีกว่าเพราะถึงแม้ว่าเหมือนกับว่าเอาแค่สนุกสนุกมีเรื่องคุยมีประเด็นคุยมันเป็นวิชาสถิติแบบนึงถูกมั่งผิดมั่งหมอดูก็คู่กับหมอเดามีโอกาสทำให้เราเองไปหมกมุ่นอยู่กับมันเกินขอบเขตความพอดีไปนิดหนึ่งต่อไปเราก็จะมีโอกาสที่จะไปสนใจพวกไสยเวทอะไรต่างๆซึ่งทำให้เราออกนอกทางไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางสายกลางจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเลยพระพุทธเจ้าพระองค์บอกอยู่แล้วว่าประโยชน์ย่อมล่วงเลยคนพาลผู้มัวรอฤกษ์ยามอยู่ประโยชน์ย่อมเป็นฤกษ์ของประโยชน์เองดวงดาวจะทำอะไรได้ พูดง่ายๆจะดูฤกษ์ดูยามจะสร้างบ้านใหม่ปลูกบ้านใหม่จะทำอะไรก็ตามออกจากบ้านไปทำธุรกิจการงานไม่ต้องไปดูวันไหนอะไรยังไงเอาเป็นว่ามีความพร้อมสะดวกเมื่อไหร่ก็เอาวันนั้นให้ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมและทำในสิ่งที่ดีอันนั้นสำคัญที่สุดอย่าไปสนใจเรื่องหมอดูหมอเดาอะไรเลยเจริญพร